ผักที่ดีที่สุดคือผักปลอดสารนะคะ วันนี้ยายเอจะพาทุกๆคนนะคะ มาเก็บผักกวางตุ้งริมคลองกันนะคะ เดิมทีนะคะ ผักกวางตุ้งนี้จะเป็นผักกวางตุ้งที่ตาตั้มทำหกไว้นะคะ แล้วทีนี้น้องเขาก็ เติบโตเนาะเติบโตขึ้นมาก็ถ้าถ้าเราไม่ย้ายน้องออกมาปลูกแปลงอื่นน้องก็จะแบบแคะแกนตายอย่างเงี้ยค่ะ เอกก็เลย ไปงัดทั้งดินทั้งรากนะคะ ค่อยๆมาแต้ม แล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก จนตอนนี้น้องแบบเจริญเติบโตงอกงามดีมากเลยนะคะ ถึงเวลา ที่จะต้องเอาน้องมาทำกับข้าวแล้วนะคะ วันนี้ยายเอจะทำแกงส้มนะคะ แกงส้มผักกวางตุ้งนะคะ ให้ตาตั้มกับยายเหมียวกิน เห็นบ่นหลายวันแล้วว่าอยากกินแกงส้มนะคะ วันนี้ยายเอจะโชว์ฝีมือซะหน่อย